สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกเป็นวันจันทร์นะคะ วันที่สิบหกวันจันทร์มกราคมสองห้าหกหกนะคะ หลายๆท่านเลยนะคะก็ สดชื่นเบิกบานค่ะ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที่เราตั้งใจไว้นะคะ เราตั้งใจไว้ไว้ หลายๆท่านก็ตั้งใจว่าขอให้ได้เงินแสน หลายๆท่านก็ตั้งใจไว้ขอให้ได้เงินหมื่น ขอให้ได้เงินล้านนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะอธิษฐานจิตไปนะคะ อธิษฐานจิตไปนะคะ อธิษฐานจิตไปว่าขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะ พอถึงวันที่ใกล้หวยจะออกมาก็แล้ว <laughs> ตั้งใจกันทุกคนเลยนะคะ ตั้งใจเอาไว้เสมอ ตั้งใจเอาไว้เสมอ หวังรวยนำเบอร์ซื้อมาแต่นาน ทุ่มเงินซื้อหวยจนอ่าน แทงเบอร์มานาน เสียเงินเสียทอง แทงห้า สี่สามเลขตัวงามงามดันออกสี่สอง หลอกให้เสียเงินเสียทอง เพราะใจขนองหวังรวยนำเบอร์ เพราะใจขนองหวังรวยนำเบอร์ กะจังว่าเธอ คุณทานละหัวใจคึกหันแทงหวยบ่อยๆ ผู้หวังลับร้อยค่อยจับแต่ถ้าซื้อ ถ้าซื้อโอ้ยถ้าซื้อถ้าซื้อเจ้ามือหาวนั่งตีพุงหมดเป็นกระบุงยังว่าตันตรงเป่าไผว่ามัวเมาบ่เถียงซ้ำบ่เถียง ซ้ำ เขาลืออาจารย์ดีๆก็รีบตาตีตาลานไปหา หวัง รวยนำเบอร์ได้ตัวเต็งเต็งแอบฝันหวยออกมาพลันช้ำในอุรา หวัง รวยนำเบอร์เงินทองไม่ค่อยจะมีก็รีบด่วนจีเฝ้าแลนไปหา หวัง รวยนำเบอร์ บางคนก็สับประดนจอมปลวกจอมโพนก็ไปบูชา หวัง รวยนำเบอร์เศรษฐีมีเงินนันโก้ไผก็โอ้ลูบแข้งลูบคำขาหากเรามีเงินคงโก้ปาติโทบุญวาสนา หมดตัวแล้วไป หมดไปหอดไรหอดนาโทเอ๋ยหนอดวงชะตาเพราะข้าหวังรวยนำเบอร์ โอ้จะเป็นเขาชีวิตผู้ที่มักซื้อหวยกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เขาชีวิตครับพี่น้องได้ตัวเลขเด็ดมากค่ะ อย่าลืมนะค่ะเมื่อกี้สาวดำฮ้องเพลง หวังรวยหวยเบอร์ พี่น้องจำได้บ่ล่ะเลขบอกไปเมื่อกี้นี่ แทงห้าสี่สามเลขตัวงามงามดันออกสี่สอง อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฮ้องเพลงใบหวยให้เด้นี่ ใบหวยให้เด้นี่พี่น้อง <laughs> ฉันแก่แค่ไหนแต่ในหัวใจ ฉันไม่เคยแก่ ลองแลลองแล ลองแลลองแลลองแล ก็ได้ แก่แก่อย่างนี้รู้งานบ้านนี้ไม่มีแนงนาย หนุ่มหนุ่มทั้งหลายคิดจะปองไม้อย่าได้ลังเล มาคบกันแลตารับรองว่าโยบายฉันเป็นแม่ไม้สายเปสายเป เงินทองมีให้ใจ รถก็มีให้เค ได้เพได้เพ สายเป จริงใจ อย่ามาหลอกมาหลอน เล่งกันก้อนตกลง อย่ามาทำให้หลง ไม่ซื่อตรงโปร่งใส อย่ามาทำปากหวาน ทอดสะพานผ่านไป อย่ามาแล่งเอาใจ หลอกให้ทุ่มเท ฉันแก่แค่ไหนแต่ในหัวใจฉันไม่เคยแก่ ลองแลลองแล ลองแลลองแลลองแลสักตั้ง ที่ผ่านมานั้นโศกเศร้าโศกาน้ำตารินหลัง ทบทวนความหลังมีรักกี่ครั้งผิดหวังทั้งเพ มาคบกันแลตารับรองว่าโยบายฉันเป็นแม่ไม้สายเปสายเป เงินทองมีให้ใจ รถก็มีให้เค ได้เพได้เพ สายเป จริงใจ เงินทองมีให้ใจ รถก็มีให้เค ได้เพได้เพ สายเป จริงใจ แม่ไม้สายเปย์ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักจ๋า มีตัวเด็ดให้ค่ะเดี๋ยวนะคะท้ายคลิปนี้มีตัวเด็ดให้เลยค่ะ นะคะ สาวดำร้องใบให้คิดว่าน่าจะออกนะคะ แทงห้าสี่สามเลขตัวงามงามดันออกสี่สองเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนั่งสิเดี๋ยวจอดรถก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พี่น้องเบิ้งตัวเลขค่ะ กลับมาอีกคนแฟนเพลงทุกคนจำกันได้ไหม อีสานเหนือกลางและใต้เย็นจิตเคยได้เดินสายขายเสียง ไปแม่ ได้ดีไม่เคยลืมตน สู่ดินร่อนอยู่จางพ่อเพียง สังขารคนเราไม่เที่ยง ขอฝากเสียงไว้เป็นตำนาน เอาแล้วคือพ่อไปล่ะ เออพ่อไปจักเทือ <laughs> ความดีนั่นหรือเย็นจิตคิดถือ ตามวิธี ความดังนั้นไม่คงที่ผ่านมาหลายปี จับไม่ขับขาน นักร้องดินแดนหมอลำไม่เคยลืมครูบาอาจารย์ ฝากเพลง ให้ทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับเรื่อยมา รักและคิดถึง คิดถึงแฟนเพลงหญิงชาย ขอฝากเพลงบทใหม่เอาไว้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เย็นจิตออดอ้อนวอน ไปขอกำลังใจเหมือนเคยผ่านมา หากเสียงนี้มีมนตราจะกลับมาเดินสายอีกที ขับรถมาเอาน้อง มามากับพี่น้องเอามามามาอัน ตัดเออมาตัด มาตัดขนจ้ะ พี่น้องจะเฝ้านี้ไปใส่เด้อจะมีตัวเลขอย่างเด็ดเลยได้มาจาก ปู่สายรับเงินล้านค่ะ ปู่สายรับเงินล้านนะคะ เพิ่นส่งมาให้ ปิ้งเดียวค่ะพี่น้อง เอามีกี่ตัวไหนส่งมาอีกไหม อืม เดี๋ยวพี่น้องนะ ปูสายรับเงินล้านค่ะ ปูสายรับเงินล้านเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวนั่งจดแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ปูสายรับเงินล้าน เพิ่นเพิ่นส่งมาให้แอม สิบเจ็ด มกราคมพศหกหก บน ศูนย์ เก้าสี่ สอง เก้าสี่ เพิ่นให้จังสี่เด้อก็ได้สามตัว อ่ะสองตัวเพิ่นคือให้เก้าหาเนาะบัดนี้ ล่าง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองสี่ เดี๋ยวออกไป ที่สวนธรรมนะ เดี๋ยวคุณยายออกไป สามสิบนาที พี่น้องเห็นบ่ค่ะ มันคือแดดใช่ไหม เห็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่พี่น้องโอ้ยเนาะ อันนี้ค่ะเด้อ แคปเอาเลยจ้า ปู่สายรับเงินล้านค่ะ